เทพซา
มันบอกว่านี่เว้ยมันบอกว่า
ปังตาย
เนียวอยู่เซิร์ฟแหละ
ล็อกกี้วีทูมีตายห่าสามตัวอีกอะ
เทพซ่าเมฆใครวะ ลดหัวดิลดหัวดิไม่ได้อยู่แก๊งกูลดหัวไป
ไอเมฆไงแต่ว่าลดหัวดีกว่า ไอเมฆมันเปลี่ยนชื่อไอ้สัตว์
เออปล่อยไปเปลี่ยนชื่อไม่อยู่แก๊งกูช่างมัน อะไร
ไปเล่นล็อกกี้ปะล่ะ ก๊อฟไป
เฮ้ยตรงนี้มีสองคนว่ะมันลุมกูมันลุมกูมันลุมกู
ตายสัตว์โง่
ไอ้บอล
มีคนก๊อปชื่อผม เลยเปลี่ยนชื่ออ้าวแล้วจะเปลี่ยนทำไม
แล้วมึงเอาเอโอทำไม
เมาไอ้เฮียเนี่ย
เออแล้วจะมึงด้วยเดี๋ยวกูเตะออกแชทแคนด้วย
ตาย
เฮ้ยแคนเราใครวะเนี่ยข้างๆวะเนี่ย
ไอโยป่ะ
ไอ้เหี้ย
โยป่ะ
มิจุกูทำไมมันยังลงเร็วจังวะไอ้เหี้ยพวกยิงไปเมื่อกี้ อยู่โพสต์มาเลย MSZ อะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ระวังบนเขามีดักนะ
เฮ้ยโยโยช่วยด้วยโยโยโย
สวยสวยสวยโยไป let's go
มึงไม่คิดจะเข้าโพสต์กันหน่อยเหรอโอ้โหวิ่งผ่านแต่โพสต์แม่งไม่เข้าเลย เข้าหน่อย
โอ้โหไป ยิง
เอาหน่อยเว้ย
โอ้ เอาเรื่องเอาเรื่อง แห้ง
โอ้ไอ้บอลเนอะไรยิงอ่ะ
โดนมีแล้วดีครับ จากด้านข้างเหรอวะ ได้ดูด้านข้างพวกเรา
ถ้ากูไม่เปลี่ยนปืนนี่ไม่ไหวแน่
ด้านข้างวี
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยไม่มี ยิงเล่นนี่ไหน
โอ้
มีคนก๊อปชื่อผมไฟล์แล้วก็ นุ่งกิเตะแม่งออกมานะ
เฮ้ยไอโยหลัง
เดี๋ยวพิมพ์โพสต์เหงานะเตรียมตัวเก็บเกาะใส่เลย เตรียมตัวเตรียมตัว ซื้อยงซื้อยาให้พร้อมเลย
นี่ใครวะเนี่ย เฮ้ยบนหัว
พิมพ์แล้ว
เฮ้ยโยมันมีของโหดว่ะชุดเหมือนกันเลย
โยคาดุครับผม
มาแล้วครับโพสต์เหงาครับมาแล้ว
เฮ้ยจริงๆให้ชุดประดาน้ำแม่งถึกเฮีย
สุดดิ ไอ้สัตว์ถึกทักถึกแบบกวนตีนกวนตีนไอ้สัตว์
เฮียพาโยมาเล่นทีมโอ้ยศขึ้นเลยโยรับตี้โย บนหัวหนึ่งบน หัวหนึ่ง เฮ้ยทำไมรู้สึก
มันจะลั่นหน้ากู
แบบมันสว่างสว่างไม่รู้อะ
อ้าวโอ้
โอ้ย โคตรเหงาจัดหน่อย
โอ้ยเฮียลืมดูพวกไอสัตว์
ไอ้ก๊อฟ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 
ว่า
ก๊อฟเล่นดรอปปะล่ะ
โอ้ยโคตรเหงายังไม่มีใครมาเลย
ไปช่วยนิวมันดีกว่า
เสียง ไอ้เหี้ยเฮ้ยเสียงตีนด้านหลังบั๊กปะวะ
เดี๋ยวช่วยนิวนะครับ
หนูเปลี่ยนชื่อก่อน
ไอสัตว์ไม่ตายเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันมาเดี๋ยวนิวเดี๋ยวพี่ไปช่วยแล้วกัน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างมาแล้วน่ะสองตัวน่ะ ไอ้เหี้ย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 อะไรเด้งขึ้นมาเนี่ยไอ้สัตว์ใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็น แตก
ไอ้ปานบ่อยปูได้แล้วได้แล้วปาน
แตกสอง
ไม่เขาบอกท็อกมาบี้ท็อกพี่แล้วมันแหลก
ไม่แลก
อ๋อพี่ไม่แหลกแต่คอมเขาแหลกอะ
มาดูดิมึงเข้ามาใหม่ดิมึงชอบเถียงเหรอวะ
จะมาไปหวังนะ
เซิร์ฟอะไรเนี้ย
นิวนิวลักกี้พี่โดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว
เดอะล็อกกี้นิวอ่ะ
โย ไปนิวลักกี้แล้ว
โดนโดนโดนโถมละมา
มันเข้าอยู่ไหม
มัน
มันเข้าอยู่นิวล็อกกี้อ่ะ
ระเบิดทำเหี้ยนะนะไอ้สัตว์ โอ้โหดูนิสัย
มา มา
โอ้โหนิสัยเหี้ยมากระเบิดยัดไอ้สัตว์
มาพี่มาโอ้โห มาเป็น step ต้องเข้าใจใจเย็น
โถ่ไอ้เหี้ย
มันเป็น step ของคนเกรียนต้องเข้าใจเด็
งงแดกเลยระเบิดยัดมากูวิ่งใส่เลย
จ่าก็เคยผ่านประสบการณ์การเกรียนแบบนี้มาแล้ว
จ่าลาวไอ้เหี้ยโดนกลางก็โดนระเบิดยัดตายไอ้เหี้ยไอ้จ่า
เออหลุดอีก
เหี้ยจ่ามันขี้โม้
ตายห่าหลุดเกมเลย
เอ้า
ฟังจ่ามาระวังมะเร็งแดก
โอ้โหแห้งว่ะ
อยากเจอมัน drop อะไอ้แคนเนมอะไอ้น่าจะมันอะนัดแม่งโคโลเนาะ ลักกี้อะโอ้โหมันที่หายเลย
โคโลล็อกกี้มัน
มันไม่แหลกนะของผมอะปรับ
ใช่ใช่ใช่
มันเลิกแหลกแล้ว
ถ้า ไม่ใช่ มันก็แบบเซิร์ฟนี้มันแบบเป็นแบบโคโลอย่างเดียวมันจะแท้จะสนุกนะ โอ้โหมันเลยบอกให้เคลียร์บิวกับล็อกเคลียร์บิวกับล็อกกี้อ่ะเต็มอ่ะ หนักแน่นอ่ะ
ยิงแม่งเซิร์ฟไอ้เซิร์ฟไอ้นั่นน่ะสนามบินอะยิงกันนะ
โอ้ย
สไนมาจากไหนก็ไม่รู้
ถ้าสมมติมันมีแบบ ถ้ามันมีแบบโค้งเนี่ยจะสนุกกว่านี้นะ เซิร์ฟเนี่ยถ้ามีแบบโคโลแล้วซื้อของมันมีได้อะโอ้โหลงทุกตาเลย
เลิกเล่นเลยไอ้สัตว์เล่นอันเนี้ย
บอกเลยแม่งเยอะพอๆกับเซิร์ฟแท้อะถ้าเป็นอย่างนั้นนะ
เซิร์ฟเจ๊งคนเยอะเกิน
ไอ้เหี้ยคนอยู่ข้างล่างกูตกใจเลยไอ้สัตว์
เซิร์ฟพังไม่ได้เล่น
แม็กบอกเลยนะอัปเดตทุกวันนะบอกให้
คนแม่งเยอะเกิน
เฮ้ยพี่โดนลุมตรงบ้านของฉันไว้พวกวิ่งมาข้างล่างแม่งไม่เห็น
แม่งโพสโดนมันเจ็บแล้วมั้งน่ะโอ้ยแม่งระเบิดยัดกูเซ็งเลย
แตกหมดแตกหมดบ้านของฉันแตกหมดจ้า
เอา
ใครเนี่ยนอนอะไรเนี่ยนอนซื้อของอะไรเนี่ย
จ่าใจ ซื้อของ
มอดับเพลิงเหรอ
ใช่แล้ว เอาเป็นสเต็ปหมวกดับเพลิงนะถ้าใส่หมวกดับเพลิงแล้วจ่าจะโหด ครับ
บอกว่าจ่ามันขี้โม้
รับตีหน่อย ก๊อปแล้วตีดิ
ดูบ้านของฉันเนี่ยเฮีย
โพสอ่ะจ่าอยู่โพสกัน ปีนยิงดิ หมั่นไส้
พี่ก๊อฟ
ว่า
พี่โบมไม่ยอมมา
โอ้แม่เย็ดเกิดด้านถนนจ่าตายนะโพสได้ช้าแล้วน่ะ เฮ้ยไม่เข้าเลยวะ เอ้ยชาร์จกูด้วยเฮ้ย
เฮ้ยคนในบ้านเหรอ
เออใจเย็น <laughs> ไอ้ยังไม่เห็นกู
รับที่ เลยคนหนึ่ง รับที่ด้วย
ใจเย็นอีหนู
แตกมาดิ อย่าให้ใส่หมวก <laughs> มากล้าวิ่งก็กล้ามาบอก มีบัคเกอร์เนี่ยห้าวแล้วกู
ให้ความมาดีกว่า มา เอา เฮ้ยใครวะน่ะเอา โอ้โหนึกว่าเพื่อนแม่งมันดิสเข้ามา
โอ้โหมีสองตัวว่ะ โคตรเซ็งเลย
โอ้โหนึกว่าเพื่อนแม่งดิสเข้ามา ไอ้เหี้ย โดนยิงตายแล้ว นึกว่าเพื่อน มันก็มายืนเทียบอยู่เนาะไอ้ห่ายิงกูตายห่า
ถ้าสมมติแอดมินเขาปรับเหมือนโคโลอะ แบบมันเซิร์ฟแท้
มันอะ
บอกเลยยิงกันแตก โอ้ย ยิ่งกว่าไอเอ็มแซอีก
ทนายได้เปรียบด้วยถ้า จะเอาทนายลงอะ
โอ้แต่แบบโคโลได้เปรียบแบบ คนฟาร์มยิ่งฟาร์มเยอะโอ้โหยิงคุ้ม
ของกูของเก่า
ก็แบบเป็นโคโลเนี่ยมันแบบเหมือนเซิร์ฟแท้แบบโถมกันไปเป็นร้อย สิบ 30ตัว
โอ้โหแคนแม่ง แคนใหญ่ๆแม่งมี200คนอ่ะลงทีเดียวอ่ะ ลงที 50-60อ่ะ
เต็มเซิร์ฟอะ หนักเซิร์ฟเลยบอกให้ เซิร์ฟไม่ต้องถูๆในถ่ายทุกวันเลย เชื่อหน่อย ใคร
ขอแบบ INZ เจ็บ ยิงไม่ตาย
แต่เซิร์ฟนี้มันไม่เหมือนเซิร์ฟแท้นะ โอ้ ปืนเซิร์ฟแท้ยิง แม่งแรงด้วยเคาะเจ็บด้วย
LS อะแรงเฮี้ยๆโอ้โห โอ้โหใครวางโลกงี้วะ
เมื่อเบอร์เสาร์พี่ได้ snipe มาพี่ไปเคาะมา เอาซีไปเคาะมาเมื่อเบอร์เสาร์แล้ว เซิร์ฟแท้นะพี่ลองไปพี่ไปเคาะมาได้มาเฉยเลย
วิเคราะห์แบบไหนอะวิเคราะห์แบบปรับเป็นลูกเดียวหรือว่าเป็นตัวเองผมปรับเป็นลูกเดียวนะให้มันตรงขึ้นอะ เคาะเป็นเส้นเลยแล้วนะ
ไม่ใช่พี่อ่ะ
ปรับเป็นลูกเดียว
พี่นี่เอาพี่แบบตัวเอแต่ว่าพี่คุมปืนเอา ตึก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 ไม่ชนะแม่งยิงพี่ไม่ได้เลย
ผมยิงแบบไอทีละลูกอะปรับเป็นทีละลูกเวลาเคาะ แม่งตรงสัสๆอะ
ตรง
ใครโดนวะน่ะ
แม่งตรงแม่งแถม แม่ง บอกแล้ว
แถมซิกเสื้อแพ้แม่งแรงอะแรงเหี้ย เฮ้ยเอาว่ะ
ตอนนี้
อ้าวอ้าวมีร้อนมีร้อน
นี่ไอ้บอกกันไหน
ตอนนี้มันปรับไอ้นี่นะตอนนี้มันปรับ damage นะตอนแรกคิวซัด damage โคตรเบาแต่ตอนนี้แรง
กูตี้ไข่มั้งว่าไอ้เหี้ย ชื่อผมไม่งงมาแต่ละคนโอ้โห
เฮ้ยเกิดกลางถนนหนึ่งช่วยหน่อยเดี๋ยวโดนไซก้ายิง
โอ้โหโดนลุมว่ะ
กี่ตัวในโพสต์อ่ะพี่จ๋า
ในโพสสองมันตายหนึ่งแล้ว
ตรงไหนบ้างบอกมาเลย อู้ไซก้า
เหลือข้างในกับริม กำแพงอีกฝั่งหนึ่งนะไอ้ที่มันเป็นช่องที่มันเราวิ่งไป
ทำไมขาวอ่ะ
ไม่ ไอ้ตร
แพงไหน
งที่เราจะเข้าปุ๊บแล้วเราเห็นเลย มองไงก็เห็นอะ ตรงปุ๊บ
กำแพงอ่ะนะ
ตรงกำแพงตรงชิดมุมที่ซับแท้เขาจะเล่นกันที่เขาตาม marker จุดชิดมุมด้านนี้นะ
อ๋อ
ด้านซ้ายนะ แบบชิดมุมอะตั้ง marker แล้วก็ขุมมุมนั้นนะ
เฮ้ยนี่มาแล้วเนี่ยไอ้ผู้หญิงเนี่ย
บาย
อันนี้ชื่ออะไรวะที่ไม่มีไมค์เนี่ยผู้หญิงนะ
ใครล่ะ
ลืมชื่อละเมื่อผมเจอเขามาในเกม
ชื่ ออาร์คเหรอ
เฮ้ยเองชื่ออะไรวะเราลืมชื่อเองแล้วอะ
อาร์คคุงเหรอ อาร์คคุง Channel
เฮ้ยดูน้องใช้ปืนดิ เอาฟาร์มาพี่ไปเล่นไป
ใครก็ได้ขอยืมฟาร์มาหน่อย
จับด้วยจับเอาฟาร์มาไปจับด้วยใส่จับ
ขอยืมฟาร์มาหน่อยดิอยากใช้ป่ะ
ไม่มีเลยกดเลย1,000เดียวเองจ้า
เออไอ้เหี้ยมึงตังเยอะไอ้สัตว์เติมเยอะไม่ใช่เหรอ
ได้เลย <laughs> มีแค่ล้านเดียวเอง
ไหนควายเยอะ
โอ้1 ล้าน
กู 3 ล้านไอ้เหี้ยน้องมึงอีก โอ้เหี้ยบอลไม่เยอะ
กำแพงขาวเนี่ยนะ
จะร้อง
ที่เราเล่นกันนะเราเล่นกำแพงขาวกัน
ล้านเก้า กูซื้อบังเกอร์ไป100บังเกอร์มี300วันละ
ตั้ง
ปั๊มเอาก็ได้นะจริงๆอ่ะ เออใครโดนหลังอ่ะใครโดนอ่ะ ตายแล้วใน market อ่ะใครอ่ะ วิ่งเลยวิ่งเลยโพสอ่ะวิ่งเลยเดี๋ยวดักนะเดี๋ยวดักหน้าประตูให้ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ อะไรก็เด้งจังเลย
มา มา เล่นฟาร์มาแล้วของขึ้น
เออโดดโดดโดด
เล่นมาเล่นฟาร์มาแล้วจะโหดมา
เออตัวชาร์จ
ต้องคุมฟาร์มาให้เป็นด้วยลืม
แม่งเอ้ยใส่กะ
อย่าไปโกแค่พันเดียวเอง
เอานี่แคนน้องกูนี่ว่าไอ้สัตว์แตกแตกหนึ่ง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 
โอ้โหใส่กะ
อยู่ริมกำแพงเหรอ
เออตรงกำแพงตรงโล่ตรงโล่เก็บของอยู่ ไปตรงกำแพงแล้ว ยิงจ้ะยิงให้ตายนะ
แตกแตกแตกจบ
ยิงให้ตายนะ
ตายแล้ว
โอ้แม่งโดนใส่กาโอ
คิวพิซันแม่งโคบ้แม่งนิ่งว่ะ
โดนใส่กายิงตายฮะ
โอ้โหมันอยู่กำแพงเอ้ย
เฮ้ยแล้วนี่ข้างๆกูใครวะเนี่ย
มันอยู่บนกำแพงเฮ้ยโอ้โหให้ตายเถอะ หลังคาไอ้หลังคาก๊อฟหลังคามึงเงยขึ้นมึงก็เห็นเลย มันนั่งอยู่มันนอนอยู่มันนอนอยู่ แม่งรู้มากไอ้สัตว์ มันรู้แล้ว คนส้นตีนนี่นะ ไม่บักขึ้นไป
หลังคาไม่ใช่พวกมันเว้ยเฮ้ยแคนอะไรวะเนี่ยโมโนเนี่ยเจ๋งวะ
มันโมโนมันคนจำนวนเยอะเฉย
มันมารวมกันเปล่าเฮีย
มันรวมแคน OLA มันแคนย่อยมัน แคนย่อยมันอะไอโมโนอะแคนย่อยมันคนมันเยอะเกินอะ
ก็ใช่ มันก็เลยแบ่งไง
แม่งเอ้ยเกิดสว่านโดนไซก้าปะเนี่ย
แต่ว่าเอาตัวที่แบบเล่นบ่อยๆมาแบ่งไว้ตรงเนี้ยนะ
คนแบบโหดๆก็ไปไอ้นี่
เออหลังไปแล้วน่ะใครอะใครอะเกงเขียวอะหลังอะ เกงเขียวอะ เออระวังเนี่ยมันซื้อของอยู่
เออเปิดไมค์ทิ้งไว้ดิไม่ได้ยินไมค์เลยอ่ะโห
อืม
โยเปิดไมค์ดิไม่ต้องอายพวกกัน
เหี้ยอย่ายิงกูนะ เอ๊ะซื้อโล่มา
เขาเรียกว่าสายเงียบต้องเข้าใจดิเขาเรียกว่า
ตายตายตาย
เฮ้ยมาคุมหน้าตำรวจหน่อย
การที่จะชนะใครสักคนมันต้องใจนิ่งไว้ใจต้องนิ่ง ใช่ปะ ฟังคำจ่าไว้
ไหนคำพูด
โอ้ยจ่ายขี้โม้
มิน
โอ้ยเหี้ยใครโดนวะเนี่ย
รับตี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 ก่อนเลย
ไปชาร์จโพสนี่ว่าเอาโพสได้สบายแล้ว
เนี่ย มีไซก้าก็บอกเลยชาร์จเป็นละ การยิงไซก้ามันต้องยิงอย่างนี้เดี๋ยวสอนเลย
มาดิมาดิมาดิอยู่ตรงไหนบ้างบอกมา
มันได้เซิร์ฟแชร์บ่อยมาการชาร์จ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอยู่นี่ตัว
ตีก่อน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  ยิงกันตาย เลขสี่เลขสี่ เลขสี่
หลังมาหลังมาหลังมา
มันเชิญให้ก็ได้มา
เอา ไอ้ล่วง
หลังหมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
แล้ว
หลังหมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้ย
โอ้กูบอกว่าช่วยหน่อยทำไมต้องบอกว่าช่วยหน่อยทำไมต้องวิ่งเข้าไปบ้านนั้นก่อนวะ
ยังไม่ได้เข้าเลย
ออกไม่ได้อะโดนกด
โอ้โหแล้วดูเล่นโอ้ยกูหัวร้อนแยะไอ้เหี้ย
แตกแตกแตกหนึ่ง โอ้โหโคตรเยอะเลย
แตก
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว หน้าประตูหน้าประตู
เออเปิดเลยเปิดไมค์เลย
กดชาร์จเลย
ไป
เออสวย
อยู่ร้านเกม
หมดยัง
เปิดแม่งเลยไมค์เมย์เปิดแม่งเลย
หมดยังหมดยัง
เอออย่าไปกลัวดิตบ